แปดสองหก
แปดสองหกกับสี่ศูนย์ล่าง
แปดสองหก
งวด
ล่างสี่
งวดก้อนให้หกสองแปด
เฮ้ยเอ้าตัวเก่าติ
เอาตัวเก้าตัวให้ไปเลยดิ
โอ้ว่าหายไปไหนเด้
หกสองแปดงวดก้อนบุญ
โอ้
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตาม
หลังวัด
อ่าภูมิปราสาทหลังวัดพี่น้องเนาะ
ศาลปู่ในป่าช้า
อ่าผู้ปูป่าช้า
สวัสดีครับ
ได้พี่น้องเด้อมาติดตามรับชมรับฟังมื้อนี้บุญเข้าสากครับผมเนาะ
ไก่ออดไก่
เป็นวันพระใหญ่
เว้นมาแล้วไก่
อ่ารอติดตามน้ำกันจะมีหยังเกิดขึ้นสำหรับวันนี้
สลับกับเมื่อนี้ผู้มาผมมีผู้ใดมา
เนาะแม่เฮียงเพิ่นจะมาขอโชคพี่น้องเนาะภูมิปราสาท
แต่ว่า
รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ โอ้เพิ่นกำลังนอนอยู่
นอน
โอ้
ตื่นแล้วปู่เอ้ยปู่
บุญเขาสากเมื่อกินอิ่มกินเต็ม
บุญภาษาคือจะอิ่มเลยก็นอนปู่
โอ้โธ่
ร้านมาหาเด้อปู่เด้อ
นอนขาคือทาง
ขาขึ้นหางสำบายเลย
ปาดโธ่แล้วมาแล้วปู่มาแล้วครับผม เนาะ
พ่อก็เป็นคนเก่าเลยเป็นสมัยใหม่
โอ้คนโบราณดีพอ
อ๋อ
คนเก่าโบราณแม่นอยู่เราผ่าขมาผ่านป่าเนาะ
อ่ามาแล้วพี่น้องเนาะกำลังสูบยาอยู่ครับผม
อ้าว
อ่าเพิ่นกำลังนอนมาหาเพิ่น
อย่าแล้วอย่าว่าอยากนอนเด้อปู่พอเด้อ
อ่า อ่า
บอกเลขลูกก่อนเด้อลูกหลานมาขอได้นี่
อืม เอา จากหน่อยฝนสิตกที่บ้านนี่
อืม
หืม
ฝนสิมาแล้วพอมืดมามืดมาเด้
เออ
อย่าให้ฝนไล่คือมื้อนั้นเด้อ
บ่เอาละติพอสาวบ่เอาสาวละติ โอ้ยอยากอยู่ผู้เดียว
สาวลาวสาวไทยก็บ่บอก
<laughs> เออ
เพิ่นบ่มักสาวลาวเพิ่นมักแต่สาวไทยว่าซั่นว่า
เออ
สาวยังก็ว่ามากแล้ว
โอ
อ้าวบ่มักทั้งสอง้สาวเลยบัดนี้
อ่า
เออ
อืม
มากันยังถึง
หืม
โอ้ยก็มาเอาโชคลาภนำพ่อแล้วเนาะ
อ่า
มาขอโชคขอลาภแล้วงวดประจำวันที่
อืม
สิบหกนี่แล้วพ่อเอ้ย พ่อฟ้าวบอกกันไปยังฝนที่ห้ำ
เออเออ
ย่านฝนห้ำซะดีตอนนี้
โอ้อ๋อเดี๋ยวไม่ได้ที่แล้วบาดนี้
ให้ไปแล้ว
ฮะ
พอให้ไปแล้ว
ให้ตัวนี้เหรอพ่อ
เอาให้จังไดที่บ่ได้ยินเสียงว่าจังไดพ่อ
ให้พญานาคคันบ่
ว้ายบ่ใส่จังไดจังซั่นบ่ได้ฮู้จักนี่
ให้จังได เออบ่ฮู้จักดิ ต้องให้ตรงๆเลยไหมพ่อให้เป็นตัวมาโลดจะสิเป็น ให้เป็นปริศนาเลยเว้ยลูกหลานแปลบ่ออกเลย อืม อ้าว
แปดสองหก
แปดสองหก
เอา
โอ้
แปดสองหก
แปดสองหกกับสี่ศูนย์ลาง
แปดสองหก
งวด
ล่างสี่ศูนย์
งวดก้อนให้ หกสองแปด
เฮ้ยเอ้า ตัวเก่าติ
เอาตัวเก้าตัวให้ไปเลยดิ
โอ้ว่าหายไปเลยดิ
หกสองแปดงวดก้อนบุญ
โอ้
โอ้โทษให้จนออกเต้นนี่
โอ้ ลืมบ่คือพ่อจะได้เลขตัวนี้ก็ได้
สองแปดหกสองแปด
ฮะ
เออ
ตัวเลขก็พอ
แปดสองหกละโตกันนั่นละก็ให้ไปละ
อ้าวงวดนี้ให้มาแปดสองหกแล้วพี่น้อง
บึกกันแท้
อืม
ฮึกกันคักๆว่าซั่นเด้
โอ้มาฝึกแท้แล้วว่าซั่น อีกแล้วว่ามัน
ลงล่างเลือกผู้
อืม
ผู้เขาความฝันนี่เด้อค่ะให้บักลาน
ฮะ
ให้บักลานเด้
เฮ้ย
อื
สี่ศูนย์
ม โอ้โห
โอ้
ล่างที่คือ ที่คือที่
โอ้
รางสี่ศูนย์
ล่างสี่ศูนย์
อืม
สามตัวแปดสองหกพี่น้อง
เอาหัวขึ้นหัวลงเอาขึ้นเอาลงไว้เดี๋ยวค่ะบึกพันกันบึก
โอ้โห
โอ
บึก
้ โอ้แปดสองหกเดี๋ยวหัวขึ้นหัวลงไว้บัดนี้ อืม มาดาละมีสองหกก็ต้องมีสองเก่าคือว่านั่นล่ะ อืม
สี่ศูนย์กับสี่ห้าสี่ห้าสี่ศูนย์ไปติน
เอ้า
งูบึกแทะ
มาจะใช้สี่หาพอ ไม่บอกหลายเลยพอเอ้ย
เอาขึ้นเอาลง
ลูกหลานนำบ่ได้ดี
อืม
สี่ศูนย์นั่นละ
อืม
อืม
ผู้บ่ไฟมันดูดลงมาสี่หลัก
โอ้ ไฟมันอยู่ลงมาสี่หลัก
ก็ให้ไปแล้วเด้ เอาหยังอีก
อืมโอ้โห
ให้ไปแล้วเด้
อืม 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 ให้มาเดี๋ยวว่าสัตว์ครับ เอฟ ซี ครับผม งวดนี้ตัดไว้เลย ตัดไว้ทุกหางเลยงวดนี้
ล่างสี่ศูนย์
โอ้ อ้าวล่างสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับไหลมาเดี๋ยว
อ่าสามตัว
อืม
แปดสองหกครับ
เออ
แปดสองหกบน
อ่า
สี่ศูนย์ล่าง
อืม
อืม เอาได้ยินชัดบ่ครับ เอฟ ซี ครับผม แปดสองหกบน
อืม
สี่ศูนย์ล่าง ครับ งวดนี้ตัดให้พร้อม ทั้งหมดเลยครับ
สี่ศูนย์ล่างสี่ศูนย์ล่าง
อืม สี่ศูนย์ล่างนะครับ เอฟ ซีครับผมื
อ ม
แปด สองหกบนสี่ศูนย์ล่างนะครับมาเอาหัวขึ้นหัวลง สองหกสองเก้าครับ เอฟ ซี ครับผม
ให้ไปแล้วเด้อ
ให้แล้วมันบ่พอบาทนี่ เหยียบไว้แล้วบ่พอ
เรียบแล้ว แปดหกสอง
เฮ้
แปดหกสอง
เอา
อืม
แปดหกสอง
ครับ กลับไปกลับมาบ่พอ
ตัวเก่าพอเด้
โอ
ตัวเก่าเด้
้ แปดหกสอง เอฟ ซี ครับแปดหกสอง เอาเขียนลงไว้ให้ครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
ไม่แตกก็ว่าแปดสองหกบัดนี้แปดหกสอง
อ่า ไปกลับด้วยพี่น้องเนาะ
อืมไปกลับมันเลขไปกลับเพราะว่าล่ะ
อืม
ถึงไปถึงกลับเลยบาทนี่ครับ
แล้วพอสินอนแล้วพอง่วงนอน
อืม โอ้โห
โอ้ง่วงนอนบ่พอบาทนี่ อืม เอา ง่วงนอนแล้วว่าท่านครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม อืม
โอ้คำใดเขียนหมดครับ เอฟ ซี ครับอืม
อ่า
โอ้ลบๆไงไง
อืม
แค่นี้เนาะ
อืม
ครับพ่อครับผมอืมอ่านอนแต่พ่อบาทนี้บ่รบกวนแล้วได้แล้ว
โอ้โห อืม อ่า อ้าวพี่น้องได้ยินกันชัดเจนไหม
ครับผม
อืม อ้าว
อืม ครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่า อืม อืม
นี่มันคือบ่ใหม่ถูก
อ่าพี่น้องเนาะ
ถูกคือบ่ใหม่
แคปหน้าจอ
ถูกคือบ่ใหม่
เพิ่นเพิ่นว่าให้เด้
ไม่ก็เลย
อืม เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
คือถูกบ่ ถ้าเราไปถูกก็
เนาะ
ครับเอฟซีครับผมอืม
ถูกยาสองมนสามมนคน
เอาเฮงเฮงปังปัง เนาะได้มาแล้วครับผม
ระดับเทียนเจ้า
อ่า อ่า
คือบ่ใหม่คือบ่มาหาเสีย
เอาแปดสองหกแปดหกสองครับผมแล้วก็สี่ศูนย์เนาะ เมื่อได้โชคได้มาน้ำกันพี่น้อง
ครับ
จะเก็บไว้อีก
ตัดให้เบิดไปเลยครับ เอฟซี
อ่า
ครับผม
ต่อต่อไว้เพิ่นเนาะ
เอาเฮงเฮงปังปังครับผม